ผู้คนก็หวาดกลัวกันอย่างมากเลย ที่จะได้รับเชื้อหรือว่าสัมผัสเชื้อเข้าไป จากจุดนี้นะคะก็มีงานวิจัยนะคะค้นคว้าเพื่อจะรับมือกับไวรัส COVID-19 หากว่ามีหน้ากากที่มีชั้นกรองหรือว่ารูกรองที่ขนาดเล็กกว่า 125 นาโนเมตร ก็จะสามารถดักจับไวรัสตัวนี้ไว้ได้นะคะ ทางศูนย์วิจัยของเรานะคะมีความพร้อมนะคะที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะให้กับภาคเอกชนหรือว่าอุตสาหกรรมนะคะเพื่อที่จะผลิตและจำหน่ายต่อไปค่ะ ทางทีมวิจัยของเราเนี่ยก็มีความมุ่งมั่น และก็มีเป้าหมายเดียวกันนะคะที่จะพัฒนาวัสดุนวัตกรรม เพื่อที่จะตอบโจทย์นะคะแก้ปัญหาความท้าทายในด้านความยั่งยืนนะคะ ประเด็นแรกก็จะเป็นเรื่องของการ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เช่นนะคะการพัฒนาวัสดุก่อสร้าง ประเภท Geopolymer หรือว่า Glasscrete มีวัสดุตั้งต้นทำมาจากขยะจากอุตสาหกรรม หรือว่าขยะจากชุมชนค่ะ ประเด็นที่2นะคะก็จะเป็นการพัฒนาพลังงานทดแทนจากวัสดุชีวภาพนะคะเป็นต้นว่าจากเศษข้าวโพดหรือว่าเปลือกแมคคาเดเมียเป็นต้นค่ะ ประเด็นถัดไปเนาะก็จะเป็นเรื่องการรักษาคุณภาพของสิ่งแวดล้อมนะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ย่อยสลายได้นะคะมาใช้ทดแทนพลาสติก ซึ่งวัสดุตั้งต้นก็จะมาจากขยะทางการเกษตร เช่นฟางข้าว ใบสับปะรด หรือว่าต้นกล้วยเป็นต้นค่ะ ในประเด็นที่4นะคะก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคน ทีมงานวิจัยเราก็จะมีการพัฒนาวัสดุทันตกรรมสมัยใหม่ เพื่อทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศ หรือว่าการพัฒนาหน้ากากนาโนกาดกันโควิดและ PM 2.5 ค่ะ การแพร่ระบาดของไวรัส COVID-19 นะคะก็เป็นวิกฤตที่เราเผชิญกันอยู่ทุกวันนี้ผู้คนก็หวาดกลัวกันอย่างมากเลย ที่จะได้รับเชื้อหรือว่าสัมผัสเชื้อเข้าไป จากจุดนี้นะคะก็มีงานวิจัยนะคะค้นคว้าเพื่อจะรับมือกับไวรัส COVID-19 ไวรัส COVID-19 มีรูปร่างนะคะคล้ายมงกุฎและก็มีขนาดประมาณ 125 นาโนเมตร ทางทีมวิจัยเราก็มีแนวคิดว่านะคะ หากว่ามีหน้ากากที่มีชั้นกรองหรือว่ารูกรองที่ขนาดเล็กกว่า 125 นาโนเมตร ก็จะสามารถดักจับไวรัสตัวนี้ไว้ได้นะคะ ตัวไวรัสเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่รอดบนพื้นผิวต่างๆเนี่ยได้หลายชั่วโมง หรือเป็นเวลาหลายวันนะคะ ตามแต่สภาวะอากาศ ทางทีมวิจัยเราก็เลยคิดต่อนะคะ ว่าเราอยากจะเพิ่มอนุภาค nano silver เข้าไป เพราะว่าเมื่อมีการดักไวรัสตัวนี้ไว้นะคะ หรือมีการสัมผัสอนุภาค nano silver ก็จะสามารถที่จะฆ่าเชื้อไวรัสเหล่านี้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะหน้ากากนาโนกาดนี้นะคะจึงเหมาะกับคนนะคะที่มีความเสี่ยงสูงที่จะสัมผัสกับเชื้อไวรัส COVID-19 หรือเหมาะกับบุคคลที่จะต้องเดินทางนะคะเข้าไปในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการสัมผัสกับไวรัส COVID-19 นี้ค่ะ ก็ด้วยหลักการเดียวกันนะคะทางทีมวิจัยเราก็คิดว่านะคะฝุ่นละอองละเอียด PM 2.5 นะคะก็มีขนาดเฉลี่ยประมาณ 2.5 ไมโครเมตร ผลจากการทดสอบก็พบว่าหน้ากากนาโนกาดมีประสิทธิภาพในการกรองฝุ่น PM 2.5 ได้มากกว่า 99% ค่ะ ซึ่งดีกว่านะคะหน้ากากอนามัยนะคะที่มีขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไปค่ะ การผลิตหน้ากากนาโนกาดนะคะในระดับห้องปฏิบัติการนะคะเราใช้เทคนิค Electro Spinning ซึ่งทำได้ช้าเนื่องจากว่าเครื่องผลิตของเราเนี่ยมีขนาดเล็กทำให้มีกำลังการผลิตที่ต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะขยายกำลังการผลิตจะต้องใช้เครื่องที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็มีเทคโนโลยีแบบหลายหัวพ่นนะคะก็จะทำให้กำลังการผลิตสูงขึ้นและก็ทำให้หน้ากากนาโนกาดนะคะมีศักยภาพในเชิงพาณิชย์ต่อไปได้ค่ะ ทางศูนย์วิจัยของเรานะคะมีความพร้อมนะคะที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะให้กับภาคเอกชนหรือว่าอุตสาหกรรมนะคะเพื่อที่จะผลิตและจำหน่ายต่อไปค่ะ